สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนวลพารวย ตอนนี้นวลพารวยกะมาที่วัดบุรพารามมากราบนมัสการหลวงพี่โต้ง หลวงพี่โต้งเพิ่นก็มีตัวเลขแนวทางมาฝากพี่น้อง FC อยู่ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดตัวเลขขันน้ำมนต์เนาะค่ะงวดนี้ เพราะว่าหลวงพี่เพิ่นก็บ่ค่อยสบายเนาะค่ะ หลวงพี่บ่ค่อยสบาย ได้ยินว่าบ่เฮ็ดขันน้ำมนต์งวดนี้ แต่ก็มีตัวเลขแนวทาง มาฝาก หลวงพี่ได้ตัวใดนั้นมาไปฟังพร้อมกันค่ะ ลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องนี้เด้อค่ะ ไปเข้าไปฟังหลวงพี่โต้งเว้าแนวทางตัวเลขให้ฟังเนาะค่ะ
หลวงพี่เพิ่นโดนแล้วว่าซั่นนะพี่น้อง FC ทางบ้านเป็นห่วง เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปคุยกับหลวงพี่เพิ่นครับไปกราบนมัสการหลวงพี่มานำกันเด้อครับพี่น้องไปกราบนมัสการหลวงพี่ครับ
กราบนมัสการหลวงพี่นำกันเด้อค่ะหลวงพี่โต้งค่ะ
หลวงพี่โต้งเฮานี่แหละครับ มานำกันกราบนมัสการครับ
ครับกราบ
ครับ
หลวงพี่
กราบ
เจริญพร
นมัสการ
ครับ
นมัสการ
เด้อ
ครับหลวง
ค่
โยมพ่อโยมแม่
พี่ครับ
ะ
มื้อนี้
มาคำเนาะมื้อนี้เนาะ
มาคำ
มันก็
นี่มาข้ามมืดอีกแล้ว
บ่เป็นหยังเนาะก็
ครับ
มาช้าดีกว่าไม่มาเนาะ
มาช้าดีกว่าบ่มามื้อนี้หลวงพี่ก็มีแนวทางแล้วบ่ครับมื้อนี้
มีแต่ว่ามีแล้ว
โอ้
เพราะว่า กฐินแล้วลูกก็สิบ่ได้อยู่ประมาณ10มื้อ
สิไปใส่เนาะครับนิมนต์ไป
ไปธุดงค์ว่า
โอ้ครับครับโอ้สาธุสาธุ
หลังจาก10 มื้อลูกถึงจะกลับมา
ครับผม
อืม
จากที่ว่ากฐินรับกฐินแล้วก็สิไปช่วงเที่ยงช่วงบ่ายไปเลย
สิไปเลยมาครับ
โอ้รับแล้วไปเลย
แม่น
ค่ะ รับกฐินวันที่11บอกค่ะ
แม่นที่เอ็ดตอนเช้ากันแล้ว
วันที่ 11 ตอนเช้านะครับ
จ้ะ
รับกฐินนะครับ
พอ
ตอน
ก็ตัวเลขพูดถึงว่าตัวเลขลูกก็สิปล่อยไว้ก่อน
รับกฐินเสร็จ ครับผม
ปล่อยไว้ก่อน
เพราะว่าจากวันที่11ไป12 13 14 15ลูกจะบ่ได้อยู่
โอ
อืมครับ
ก็เลยสิ
้
ครับ
ปล่อยไว้
จ้ะ
ปล่อยแนวทางไว้เนาะ
แม่น
สิไปธุดงค์ที่ครับ
แม่นไปเอาวิชาเพิ่มเติม
โอ้สาธุ
โอ้จ้าสา
สาธุ
สาธุ
ธุ
เด้อครับ
อนุโมทนานำครับ
สาธุ
พี่น้อง FC กับอนุโมทนานำ
หลวงพี่โต้ง
หลวงพี่เด้อครับหลวงพี่เพิ่นสิไปจาริกแสวงบุญนะครับไปธุดงค์ครับ
หลังจากที่ออกพรรษาแล้วกฐินแล้วเนาะค่ะ
ครับ หลังจากรับกฐินแล้วครับ
รับกฐินแล้ว
พูดถึงว่าบุญนี่ก็อยากมาก็มาท่านอยู่เนาะ
ครับ
บุญกฐินอยู่วัดบุรพารามนี่ก็ได้
ก็คือมื้อนี้ก็วันที่9เนาะ
ครับมื้ออื่นก็มื้อโฮม
เงินห้อมบุญ
ครับโฮมก็
ที่11 มื้อทอด
ตอนเพลลูกก็ไปสันเขาในบ้าน ตอนแรกก็เลยไปสวดพุทธมนต์ยามเช้าเพิ่นก็ไทบ้านก็พากันแห่ต้นกฐินเข้ามาวัด
ตัดออก
พร้อมที่ว่าจะถวายกับต้นเงินของโยมพ่อโยมแม่ที่ว่าสายบุญ FC หรือจิต ผู้เพิ่นมีจิตศรัทธาอยากร่วมสร้างร่วมหยังนำกับลูกเนาะเพิ่นก็ได้นำเงินมาถวาย
ครับ
ลูกก็สิเสียบต้นเงินให้ เป็นต้นเงินให้ก็สิ มีโยมพ่อโยมแม่เพิ่นถือเป็นตัวแทนถือให้แห่
ครับผม
นำขบวนกฐินรอบศาลานี่แหละ แต่ว่าอยากใส่อยากมันสิใส่กล้ามนะอยากน้อย <laughs> มันจะเป็นเอ็นก่อน <laughs> ต้นเงินมันใหญ่
<laughs> ต้นเงินมันหลายบ่อาจารย์
ต้นเงินมันหนัก ว่ามันหนักเงินดีหว่า
หนักต้นมัน
หนักต้น
ต้นมันใหญ่มันเลยหนัก
ครับหนักต้นใหญ่ครับ
โอ้ต้นใหญ่อยู่พอสมควร เดี๋ยวไปก็เห็น
ต้นเงินใหญ่ครับ ดอกเงินกำลังบานสะพรั่งครับพี่น้อง
แมน
ก็เชิญเด้อผู้ใดอยากทำบุญั
กำล งออกดอก
จ้า
ครับ
ถ้าอยากให้มันออกมากะร่วมมาได้เด้อโยมพ่อโยมแม่เอ้ย
กำลัง ค่ะยังทันเนาะค่ะยังทัน
ท่านอยู่
ยังท่านผู้ใดสิร่วมทำบุญทอด
ค่ะ
แมน
กฐินแก่ยังท่านอยู่ครับ
ท่าน เพราะว่ามันจ่อแล้ว
พอมือฮื้อเป็นมือทอด
พูดถึงว่าตัวเลข เอาเลยเนาะว่า
ครับก็ได้ครับ
ตัวเลขนี่เป็นที่ว่าได้มาแบบใดที่
ครับผม
ตัวเลขนี่ที่ว่าได้มานี่ลูกไปสวดมนต์ในบ้าน
ครับผม
ของกฐินวัด ในบ้านนี่ล่ะ สวดพุทธมนต์ยามแลง เพิ่นสวดไปที่แรกกันพระจำเพิ่นจะเป็นพระจำ ของหมู่บ้านนี่ล่ะถ้าน้ำสวดน้ำหยัง
โอ้เพิ่นมีพอจำบ้านนั่นบ่ครับ
แม่นก็พอเพิ่มนั่นล่ะ
อืม
ว่าง่ายๆครับพอจำเพิ่มเป็น
ค่ะ
อันนั้นล่ะ
เขาทำ
เดี๋ยวไปที่แรกก็นึกว่าเอ้าหัวคือดำๆเดี๋ยวไปที่แรกนะหัวเป็นดำก็นึกว่าเอ้ายังติดหัวเนาะก็เลยบ่ได้สังเกตปานใด
อืม ครับผม
ก็เลยสวดตัวมันพอสวดแล้วเลี้ยวไปอีกเอ้ามันบ่แม่นหัวดำ มันกลายเป็นว่าตัวเลขอยู่หัวเพิ่น
อืม
อืม
เป็นตัวเลขตัวใหญ่ชัดพร้อม แล้วบานหลังจากขึ้นนั่นสวดมนต์แล้ว ลูกก่อนจะออกมาบอกโยมพ่อโยมแม่เพิ่นที่ว่าเพิ่นไปฟังสวดอภิธรรมเนาะ สวดพุทธมนต์แล้วก็เพิ่นบอกว่าถ้าอยากได้เลขไปเบิ่งอยู่กระมับข้างขวา
อืม
ของพ่อเพิ่นเด้อจะมีตัวเลขอยู่ เพิ่นก็พากัน หลายคนล่ะย่างไปเบิ่งก็บ่มีไผเห็น แต่มีลูกเห็นผู้เดียว
อืม
แต่บานพอหลังจากนั้นพอเพิ่นกลับไปนอนยามคืนเพิ่นเหมือนฝัน ว่าเพิ่นล้มงัว หลายตัว แล้วก็ปาดเนื้อแจกไทบ้าน แจกไทบ้านแจกชาวบ้าน ก็เลยว่าโอ้เลขนั่นแม่นเอาเด้อนะที่ว่าอาจารย์เพิ่นเห็น มันแม่นแล้ว เพราะว่า จังไดเพราะว่าเชื่อในความฝันเพิ่นเพราะว่าเพิ่นอยู่ในศีลในธรรม การที่ว่าอยู่ในศีลในธรรมนี่ฝันมันจะคิ้วตัว
อืมครับ
แล้วเพิ่นฝันแบบนั้นเพิ่นก็ได้ถามลูกว่าเห็นตัวเลขน่ะเห็นตัวเลขตัวใด อยู่บนหัวเพิ่น ก็ตัวเลขที่กำลังจะเห็นต่อไปนี้ล่ะ
อืมครับครับ
ที่มาของตัวเลขในงวดนี้
ที่มาของตัวเลขเป็นจั่งซั้นเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นตัวเลขในงวดนี้ที่มา เอาพร้อมแล้วเนาะ
ครับผม
กันซื่อๆเด้อตัวล่างพอ กันซื่อๆตัวนี้
91กัน
แม่น
เห็นบ่เนาะครับพี่น้อง
นะครับเห็นบ่ครับท่านผู้ชม เป็นตัวเลขนะครับ
โอ้กล่องมันสอนกันครับพี่น้องเอา
เดี๋ยว โทษนะค่ะโทษ
ตัวแดงจึ้งครึ่ง
อืม
เพราะว่ายืนในเด้อ
เอาแม่เอาถนัดให้โยมพ่อโยมแม่เพิ่นเห็นชัดๆเลย
จ้ะ
ให้เราก็พากันเอาในเด้อโยมพ่อโยมแม่เอ้ย ใจลูกจับมือซื้อบอกก็สิเอากันเนาะ
457ครับพี่น้อง9291
4579291เนาะค่ะโอ้ยเลขจะมันงามเนาะ
457มีเท่าใดฟาดเมื่อมีหรือได้อพี่น้องหมดนี้
แม่น
เข่าทางไอ้
เป็นไปได้กับหกประตูไว้เด้อ
ครับ ครับหกประตูไว้ว่าซั่น
จะมีเจ้าใดอัดเข้าไปรถตัวนี้สองตัวนี้เน้นล่างเลย
9291ล่างอย่างเดียว
9291อัดลวดว่าซั่นหลวงพี่เราบอกเนาะค่ะ
แม่นอัดล่างไว้เลย
ล่างอย่างเดียวมันบ่หลวงพี่ครับ
ล่างอย่างเดียว
แม่นเน้นล่างแต่ว่าก็บวกบนไว้นำจักหน่อยแต่ว่าให้เน้นล่างไว้
ค่ะ เน้นล่างกันทุนบน
แม่นที
ไว้จักน้อย
่อยากให้อัดบนเนี่ยคือตัวนี้
57
แม่น
57เน้นบนค่ะ โอ้คือเขาทาง
เขาทางมัดเลยครับ
<laughs>
ครับ
เลข
หลายทางครับ
เขาทางอาจารย์สอครับ พอมันมาเขาเรียกอาจารย์สอพอดี
ตัวเลขงวดนี้บ่มันตัวเลขขันน้ำมนต์เป็นตัวเลข
อาจารย์
คล้ายๆนิมิตบ่อาจารย์ครับ
อดีต กับบ่ว่านิมิตอาจจะเป็นตาพิเศษก็ว่าได้เพราะว่าคนอื่นบ่เห็นนำ
ครับ
ตาพิเศษเลี้ยวเห็นเองเนาะค่ะ
ครับ
แม่นตัวเลขก็บ่มันตัวน้อย
ครับโอ้ยใหญ่เหรอครับนี่แดง
ตัวแบบนี้แล้วบ่เต็มหัวเลยตัว
โอ
แดงจึงครึ่งเลย้ทีครับโอ
ย
บ่แด้งว่าบ่แดงแต่เป็นดำ
ย
โอ้
ดำเลย
เป็นดำ
สีดำว่าท่าน
เงาหัวเราสีขาวเนาะ
ครับโอ
โอ้
มันสลับ้สีกันเนาะครับ
แม่น จากที่ว่าสีขาวเราตัวเลขสีดำเอาคิดเบิ่งมันสิชัดบ่นะ
อืม
โอ้ครับครับ
เอาโอ้
แต่คนอื่นมองบ่เห็น
ชัด
บ่เห็นไปเบิ่งก็บ่เห็น
แล้วหลวงพี่โต้งปัดเห็นโอ้เอา
เรามีตาพิเศษ
เป็นวาสนาตาวิเศษครับ
แม่นแล้วย่ำขึ้นพอเราก็ไปฝันดีพร้อมเพิ่นก็เลยมั่นใจพร้อมอยู่
อืม
อันพ่อผู้เล่าอัน
ที่ลูกเห็นตัวเลขบนหัวเพิ่น
อยู่หัว
เห็นตัวเลขอยู่หัวเพิ่น
อ๋อค่ะ
เพิ่นฝันว่าล้มงัวนี่5-6ตัว แล้วก็มา
อืม
แบ่งเนื้อให้ไทบ้านผู้ใดมากเอาให้เอาให้เอาให้
โอ้ยคือฟันดีครับแต่บัด
มาเอาเนื้อไปนั่นก็คล้ายๆว่าเลขที่ว่าลูกเห็นอยู่บนหัวเพิ่นน่ะก็คือว่า
สิเข้า
ผู้ใดซื้อก็คือว่าได้ประมาณนั้น
ครับ
จ้ะเพราะว่าเพิ่นแจกเนื้อ
แม่น
ค่ะในความฝัน
เลขชุดนี้บ่ได้แต่ผู้บ่ซื้อกับผู้บ่เปิดได้เบิ่งสอพระโชคเด้อครับ
ลูกบ่อยากให้ผ่าน พากันเอาแน่นะ พากันซื้อเอาแน่
อย่าเดือนผ่านเด้อพี่น้องเอ้ย
ถึงจะบ่หลายก็น้อยๆก็ได้ ถ้ามั่นใจหรือมักตามที่ลูกให้ไปนี่ จัดหนักลูกก็บ่ว่าลูกออกมามันแม่นลูกก็สาธุนำ
ครับ
จะได้พากันมีกินมีท่านเนาะ
ครับสาธุ
พากันใส่หนี้ใส่สินลืมตาอ้าปากกันได้ตัวโยมพ่อโยมแม่
ครับ
เอาแน่เนาะ
ครับ
ให้กันว่าลูกให้ว่าถูกลูกให้ถูกทุกงวดแต่ว่าพากันเอาเอง
ค่ะ
โอ้จักสิว่าจังใด
ได้ขันน้ำมนต์ก็ถือคักเนาะอาจารย์เนาะ
ถูกสุงวด ขันน้ำมนต์ถูกสุงวด
สิจับมือซื้อให้บ่ตอนนี้คือจังใด
สรุปแล้วงวดนี้หลวงพี่โต้งสิเฮ็ดขันน้ำมนต์บ่ครับนี่
บ่นี่ก็คือตัวเลขชุดนี้เลยพ่อ
คือ อัน
ตัวนี้
เน้น
นี้เป็นของจริงไปเลย
เลย แม่น
ของจริงครับ
สิให้ก่อน
เน้นเราคือบ่มีเปลี่ยนพ่อคือว่า
ครับ บ่มีเปลี่ยนแล้ว
แค่นี้
ครับเ
ไม่มีเปลี่ยนครับ
แค่นี้เลย
ห็นแค่นี้
ครับ
ชุดนี้ชุดเดียว
จบเลย
แม่น
ชุดเดียวเด้อครับท่านผู้ชม
ตัวเลขบ่หลายพร้อม
ฟังเอาเด้อครับ
ค่ะ ชุดเดียว
ชุดเดียว
4 5 7
ก็ ตัว91เป็นตัวกันว่าซั่น
แม่น
หลวงพี่โต้งเพิ่นว่าเด้อครับท่านผู้ชม 92เน้นนะครับ
91 92 นี่ล่างล่างเด้อครับพี่
ล่าง
92
เน้นล่าง
ค่ะ
น้องครับ
เน้น
เน้นล่าง
นะครับ
แต่ตัวเพิ่นเน้นบนก็คือ 57 ค่ะ
ก็คือ 57 ครับ
แม่น
57
3ตัวก็จะตัดเอาเด้อครับท่านผู้ชมก็ดูให้พิจารณานะครับ
พี่น้องเบิ่งไว้แล้วก็ เบิ่งไว้เขียนไว้แคปไว้ครับอย่าเก็บไว้ดีได้หรอครับ
เขียนไว้แคปไว้ ซื้อน้ำ
แม่น
มันสิลืมครับ
เห็นแล้วก็พาไปหยิบไว้อย่างน้อยก็ดี
ซื้อพร้อมหยิบพร้อมค่ะ
ครับหยิบฉวยซื้อไว้ครับ ผู้ละเล็กละน้อยครับ
แม่น มันใกล้มือแล้ว
ถ้าผู้ใดมีเงินหลายก็ซื้อหลายมีเงินหน่อยซื้อหน่อยครับตามกำลังทรัพย์
ครับ
หลวงพี่มีหยังสิฝากถึงพี่น้อง FC บ่น้อครับ
ฟ้าก็บุญนี่แล้วพ่อจ้อแล้ว
ฝากบุญครับโอ้วันที่ 11นี่
ค่ะ
แม่น
เนาะครับโอ้
จ้อแล้วลูกก็อยากให้มาร่วม
มื้อนี้มื้ออื่นกับมื้อครับ
บุญร่วมทำบุญทำกุศลนำกันนี่ดอก เพราะว่ากฐินนี่ติ ถึงจะบ่มันเป็นหลักเป็นต้นเป็นหลักแต่เฮาเป็นเจ้าภาพร่วมคล้ายๆว่า เจ้าภาพสามัคคีเนาะ
ค่ะ
ครับ
ไว้ว่าการที่ว่าจะร่วมในกฐินได้เนี่ย ได้บุญหลายต่อพ่อ
เป็นกฐินสามัคคีเนาะค่ะแม่น
แม่น
กินสามัคคี
บ่จ้า
เป็นกฐินสามัคคีลูกใส่ว่ากฐิน
ครับ
กฐิน
ค่ะ
สามัคคี
สามัคคี
การที่ว่าเป็นร่วมในกฐินนั้น ถึงหน่อยถึงหลาย อันนี้สงส์มันสูงต่อพ่อ
ครับผม
ได้สูง การร่วมกฐินนี่ เพราะว่าปีหนึ่งจะมีอยู่เทื่อหนึ่ง เนี่ยถ้าผู้ใด มีบุญหลายดีถ้าตั้งกองด้วยเจ้าของเองนี่ยิ่งจะ อานิสงส์นี่โอ้สูงครับ ในเป็น
ยังสิได้อานิสงส์หลายเนาะ
ครับอันนี้ก็ ร่วมเป็นเจ้าภาพร่วมผู้ละเล็กละน้อยก็ได้คือกันพอ
ครับ
แต่ที่เฮ็ดให้ครอบครัวหรือชีวิตการงานการเงินบ่มีนอกของนอกค่าที่จริงไหนก็จะได้สมดังปรารถนา
ค่ะ
ครับ
ครับ
พี่น้อง FC ก็ได้ยินได้ฟังกันเนาะครับ ตัวเลขชุดนี้
อืม
บ่มีอีกครับมีชุดเดียวครับมีชุดเดียว
แม่นชุดเดียวแค่นี้
บนล่างหางเดียวครับ
ครับ
บนหางเดียวครับ
เอาเลขน้อยตัวงวดนี้
ครับ
แม่น
ครับ
457ครับเน้นๆครับ
ชัดเจนเลยครับ
ชัด
ชัดเจนครับ
บ่หลายตัวเลยชัดเลยล่ะเลข
ครับ
ครับเลขล่างก็มี
นี่แหละครับ
92 91 91เป็นตัวการครับจริงๆสิมี 92ตัว
ครับแม่น
แค่นั้น
เดียวโดดๆแล้วครับ
ครับ นี่
91 92
แม่นที่ว่าเน้นนี่เน้นตัวนี้เด้อ
เน้น
ว่าตัวเน้น
92คือตัวเน้นครับ
แม่น
92 เนี่ย
ตัวหลวงพี่ขีดเส้นใต้ให้แล้วครับ
นี่ตัวกันโอ้
21 เป็นตัวกัน
กันเนาะ
ครับ
ตัวกันคือ 91 ค่ะ
91ตัวกันนะครับท่านผู้ชม เป็นตัวกัน อย่างเดียว
กัน
ครับ
เอาพี่น้องอยู่ทางบ้านเบิ้งแล้วก็อย่าลืมนะครับไปหยิบเสือลอตเตอรี่ไว้นะครับยังบ่ทันคำครับ
นะ ชัดเจนครับแล้ว
ยังท่านเด้อค่ะพี่น้อง
ยังท่านครับ
แต่ว่าตามแผงนี้
ยังท่านครับ57
ตามแผงลอตเตอรี่นี่ 5775ปรากฏว่า
57มีบ่วะนี่ โดนแล้ว
หมดทุกแผงค่ะ
มาแล้ว
<laughs> เอา
นะ
เออ
แต่ก็ยิบได้อยู่ 75
ก็สิเหลืออยู่ ก็สิมีหลงเหลืออยู่แล้วครับ
ก็
ก็พิจารณากันลอตเตอรี่บ่ได้ก็พิจารณาเบิ่ง
ครับ
ครับหาเอาหาช่องทางเนาะ
จ้า
แม่น
ต่างๆเลยครับเด้
ทางเบิ่ง
อ เอา
นะครับ กราบขอบพระคุณหลวงพี่แล้วก็กราบนมัสการครับ
ครับครับ ครับเอาขอให้สมดัง
กราบนมัสการหลวงพี่
ขอบพระคุณค่ะ
ปรารถนาทุกผู้ทุกคน
ครับ
กราบนมัสการค่
เด้อโยมพ่อโยมแม่
ครับ
ะ
ถ้าอยากร่วมทำบุญนำลูกก็ผ่านพ่อมาก็ได้เนาะ
ครับ
ครับผมได้ทุกช่องทางครับ
ผ่านมาทางวัดก็ได้คือกัน
เชิญเลย
ครับนะครับ
เพราะว่ามันจ่อแล้ว
ค่ะ
ครับได้ทุกช่องทางบ่ว่าสิมาทางวัดหรือสิมาทางส.พาโชคแอดมินต่างๆได้หมดครับ
ครับ ได้ครับ
ร่วมทำบุญกฐิน
ที่มาถ่ายทำทุกคนเลยครับ
ครับ ครับ
ในวันที่ 11จะถึงนี่
ท่านผู้ชม
ครับวันที่ครับ
มืออื่นมื้อฮื้อ
ค่ะ
วันที่11 เป็นมื้อทอดถวาย
ร่วมบุญ
ครับตอน
ครับ
ครับทอดถวาย
เช้า
ครับ
ตอนเช้านะครับ
ผ่าน
มื้ออื่นเป็นวันร่วมบุญเนาะ
ครับ
วันมือห้อมเพิ่นว่ามือห้อมครับ
ครับมือห้อง
ท่านยังท่านเนาะค่ะผ่านแอดมินทุกช่องได้เด้อ
ท่านครับ
ครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
นะก็
ครับ
เอาเจริญพร
กราบนมัสการ
กราบ
เด้อโยมพ่อ
หลวงพี่คร
ขอบพระคุณค่
โยมแม่
นมัสการคร
ับ
ะ
ับ
ครับนมัสการ
ขอมีโชคมี